เจริญในทางคุณงามความดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องคุณธรรมของอุบาสกอุบาสิกา ได้ชื่อว่าเป็นผู้นั่งใกล้ ต่อพระรัตนตรัยทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาข้อปฏิบัติตามหลักการดังนี้ว่า 1. ไม่ละเลยการเยี่ยมเยียนภิกษุ 2. ไม่ทอดทิ้งการฟังสัทธรรม 3. ศึกษาในอาธิศีล 4. มีความเลื่อมใสมากในภิกษุผู้เป็นเถระ เป็นนวกะและเป็นมัชฌิมะ 5. ฟังธรรมอย่างไม่คอยโต้แย้งเพ่งโทษ 6. ไม่แสวงหาผู้รับทักษิณานอกจากศาสนานี้ 7. ทำอุปการะในศาสนานี้ก่อน คุณธรรม7ประการนี้เป็นหลักการของชาวพุทธ ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา 1. ไม่ละเลยการเยี่ยมเยียนภิกษุเป็นหน้าที่ที่จะต้อง เอาใจใส่มันดูแลเข้าไปใกล้เข้าไปหา เข้าไปเจรจา เข้าไป อุปถัมภ์ค้ำจุนด้าน ปัจจัยสี่ เหมือนอย่างท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีและนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้ได้ ชื่อว่าเป็นผู้เลิศเรื่องของการ ให้ทานทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในทางพระพุทธศาสนา ตอนเช้าก็จะนำข้าวต้มไปถวายภิกษุสงฆ์ก่อนจะออกรับบิณฑบาตโปรดศรัทธาญาติโยม แล้วตอนบ่ายก็นำน้ำปานะ น้ำที่พึงดื่มแก่ภิกษุ ที่มีความถูกต้องตามหลักธรรมวินัย ก็นำไปถวายท่าน และตอนเย็นก็จะนำธูปเทียนไปบูชา พระพุทธเจ้าและก็ฟังธรรมตามโอกาสตามเวลา ถือว่าทำหน้าที่ของ อุบาสกอุบาสิกาคือไม่ละเลยการเยี่ยมเยียนภิกษุ 2ไม่ทอดทิ้งการฟังสัทธรรม ธรรมที่มีความพร้อมให้เกิดการบรรลุธรรมเราไม่ทอดทิ้งในการฟัง เพราะการฟังนั้นทำให้เกิดปัญญา และทำให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มันฟังธรรมอยู่เนืองนิด คิดแสวงหาในการฟังอยู่ตลอดเวลา การศึกษาเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นไม่ทอดทิ้ง เมื่อมีโอกาสได้ฟังมีพระมาเทศน์เราก็หาเหตุเข้าไปฟัง เพราะว่าโอกาสที่จะประจวบเหมาะของพระผู้เทศน์กับโยมผู้ฟังก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากเช่นเดียวกัน เมื่อโอกาสเวลาอันเป็นความเจริญของตนก็ควรยิ่งที่จะเข้าไป ฟัง ตามโอกาสตามเวลาซึ่งเป็นมงคล กับบุคคลนั้น 3. ศึกษาในอาธิศีลศีลที่ยิ่งขึ้นไปที่มีความ ดีงามที่จะทำให้ตนนั้นเป็นผู้งามทั้งนอกงามทั้งในทั้งข้างในงามนอกบอกความใสงามข้างในบอกความดี งามหน้าที่บอกความสามารถ งามปฏิบัติบอกถึงคุณธรรมของผู้มีศีล โดยเฉพาะว่าศีลห้าเป็นศีลพื้นฐานของคนในสังคม ทางกฎหมายธรรมเนียมประเพณีถ้ามีศีลห้าในสังคมนั้น ก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็นเพราะเป็นเครื่องประกันชีวิตของตน ของคนอื่น ประกันทรัพย์ของตนของคนอื่นประกันคู่ชีวิตของตนและของคนอื่น ประกันการคบหาสมาคมกับหมู่มิตรทั้งฝ่ายตนและผู้อื่นอีกที่สำคัญก็คือ ทำเป็นเครื่องประกันให้เกิดมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์เพราะงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเป็นต้นเหล่านี้ สิ่งนี้ก็เป็นเหตุให้มีผลต่อการที่จะต้องเข้าไปศึกษาศีลศีลสงฆ์ให้สูงปรุงให้สวยนำให้รวยช่วยให้รอด รอดจากความเสื่อมมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว 4. มีความเลื่อมใสมากในภิกษุผู้เป็น พระเถระพระนวกะและพระมัชฌิมะพระนวกะคือพระที่มีพรรษา10ขึ้นไปเรียกว่าพระเถระคือพระผู้มั่นคง ทางธรรมวินัยแล้ว 2ก็คือพระมัชฌิมะพระผู้มีพรรษา5ถึงพรรษา10นี้เรียกว่าเป็นพระมัชฌิมะพระปานกลาง และ พระนวกะพระที่มีพรรษาแรก ตั้งแต่เริ่มบวชมาจนถึงพรรษาที่5นี่ว่าพระนวกะหรือพระผู้ใหม่นั่นเองก็มีความเลื่อมใสไม่เลือกที่รักไม่ผลักที่ชัง ความเลื่อมใสต่อท่านทุกรูป 5. ฟังธรรมอย่างไม่คอย คิดโต้แย้งเพ่งโทษ ไม่โต้แย้งเพ่งโทษไม่ดูหมิ่นผู้แสดงไม่ดูธรรมที่ผู้แสดงยกขึ้นแสดงขึ้นมาไม่คอยเพ่งโทษจ้องจับผิด เราต้องจ้องจับถูกในเรื่องของเหตุผลและความจริง 6. ไม่แสวงหาผู้รับทักษิณานอกศาสนานี้ หมายความว่าไม่แสวงหา บุคคลผู้ควรแก่การทำบุญผู้รับเครื่องไทยธรรมของตนทำอันเป็นเครื่องบริสุทธิ์ของตนที่จะทำบุญให้เกิดผล ไม่แสวงหานอกจากศาสนานี้เราเป็นชาวพุทธก็ควรที่จะต้องมองถึงลำดับ ผลของการให้ทานหรือการทำบุญต่างๆ ก็ต้องมองถึงพระสงฆ์เป็นต้นเหตุ วิธีการเหล่านี้จึงต้องมีผลต่อบุคคลผู้แสวงหาทักษิณาคือผู้ควรรับ ของทำบุญแก่ผู้แสวงหาบุญ การทำบุญต่อพระสงฆ์องค์สามเณรก่อนแล้วค่อยไปทำบุญต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือ ญาติสนิทมิตรสหายจนทั่วไปจนถึงสัตว์เดรัจฉานก็มีอานิสงส์ตามลำดับตามขั้นตอนนั่นเองถ้าเรา เป็นคนหัวโบราณ ก็จะมองถึงก่อนที่จะทำบุญตักบาตร ผู้เป็นปู่ย่าตายายก็จะหุงข้าวหุงปลาแล้วก็จะต้องตักข้าวใหม่หุงใหม่เสมอถวายแด่พระสงฆ์ก่อนที่มารับบิณฑบาตหน้าบ้าน จากนั้นก็ จะพากันตักข้าวที่เหลือจากการตักบาตรถวายพระสงฆ์แล้วก็พากันกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อย ถือว่าทำบุญตามหลักการตามลำดับขั้นตอนไปและเป็นการแสวงหาบุญที่ถูกต้องนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็นชาวพุทธก็ต้อง พิจารณาและก็ใช้ปัญญาในการ ทำบุญไม่เลือกในการที่จะทำบุญแต่ควรจะทำบุญว่า ขั้นตอนของการทำบุญก่อนปานกลางและที่สุดนั้นก็ควรมีมาอย่างไร 7. ทำอุปการะในศาสนานี้ ทำอุปการะคือพึงดูแลค้ำจุนอุปการะในสิ่งที่เป็นเครื่องจำเป็นของภิกษุสามเณร ที่ท่านต้องอาศัย อุบาสกอุบาสิกา ในการเลี้ยงดูเพื่อเป็นเครื่องอยู่ของการประพฤติพรหมจรรย์ เหตุนั้นว่าการทำอุปการะเมื่อเรา มีการคบค้าสมาคมกับศาสนาอื่นก็ตามก็ควรที่จะ อุปการะในศาสนาตนให้ดีก่อนและค่อยไปช่วยเหลือเกื้อกูลตามโอกาสตามเวลากับศาสนาอื่นที่ เราต้อง มีการคบค้าสมาคมกันในด้านใดด้านหนึ่ง เหตุนั้นก็อย่าทิ้งหลักของตน ในหลักศาสนาของตนถ้าเรามีหลักการของชาวพุทธจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรกับคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็จะไม่มีความไปขัดแย้ง และจะไม่มีความ รู้สึกว่าเราดีกว่าเขาเหนือกว่าเขาแต่เรารู้ว่าหลักการของเราพระพุทธเจ้าสอนให้คนใช้ปัญญา สอนให้คนรู้จักมีสติในการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ค่อยพูดค่อยคิดค่อยทำการคบคนสมาคมกับใครนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่อะไร ถ้าเราแยกแยะถูกต้องและก็ มีความเห็นที่เป็นกลางไม่คิดโต้แย้งไม่ขัดแย้งกับใครอย่างนี้ก็ทำให้เราอยู่กับใครที่ไหนอย่างไรสถานที่ตรงไหน ก็อยู่อย่างเป็นสุขเดินก็สุขนั่งก็สุขนอนก็สุขทำอะไรก็เป็นสุขเพราะใจเราสุขรู้จักแยกแยะด้วยปัญญาของตน คุณธรรมของอุบาสกอุบาสิกาคือไม่ละเลยดูแลแก่ภิกขุไม่ลงสู่ทอดทิ้งฟังสิ่งดี เรียนรู้ศีลห้าข้อต่อชีวีเลื่อมใสดีภิกขุผู้นาบุญ ไม่จับผิดข้ออรรถพระสัทธรรมไม่มองข้ามพระสงฆ์เจาะจงคุณ บำรุงสงฆ์ก่อนเกื้อช่วยเหลือทุนนี้ทางคุณอุบาสิกาอุบาสกเอ๋ยก็